ครับสวัสดีครับ วันนี้ sales ตั้มพามาเดินดูตัว Toyota Corolla Altis ครับผมเครื่อง 1.8 รถยนต์เพิ่งเข้ามานะครับผมคุณลูกค้า ถ้าสนใจติดต่อ sales ตั้มได้เลย รถยนต์ปี 2021 นะครับผมคุณลูกค้าครับ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาเลือกชมก่อนนะครับ จะได้เลขไมล์สวยๆนะครับผมคุณลูกค้า ตอนนี้จะมีรถตู้เข้ามาด้วยครับผมรถตู้ ไม่เกินวันศุกร์นี้นะครับผมคุณลูกค้า เดี๋ยวรถตู้ทยอยเข้ามาจะเป็นตัวรถเก๋งนะครับ ตอนนี้เป็นรถเก๋งอัลติสกับแคมรี่นะครับผมคุณลูกค้า ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามกับ sales ตั้มได้เลย รถยนต์หมดสัญญาเช่าจากอาคเนย์แคปปิตอลครับผม ตรวจสอบประวัติได้ทุกคัน ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ